มีวินัยใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรมก้าวทันเทคโนโลยี
โรงเรียนบ้านบางเลน บางเลนวิทยาคาร บริหารงานโดย นางศรีวิไลทีคำ ผู้อำนวยการสถานศึกษา และนางสาวสุภาพรพิรมเมือง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ดำเนินงานโดยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา
โรงเรียนบ้านบางเลน ตั้งอยู่ที่ 65 หมู่ 8 ตำบลบางเลน อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมค่ะ
ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช 2462
มีพื้นที่ 8 ไร่ 80 ตารางวา
มีอาคารเรียนทั้งหมด 5 หลังค่ะ
มีการจัดการเรียนการสอน โดยส่งเสริมนักเรียนตามวิสัยทัศน์ที่ว่า
มุ่งพัฒนาผู้เรียนตามคุณภาพมาตรฐานการศึกษา
มีมารยาทงามสืบสานวัฒนธรรมไทย
ก้าวทันเทคโนโลยีบริหารอย่างมีส่วนร่วมบนพื้นฐานความพอเพียง
ปรัชญาโรงเรียนคือ นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี อัตลักษณ์คือไหว้สวย เอกลักษณ์คือ โรงเรียนสะอาด บรรยากาศร่มรื่น สีประจำโรงเรียนคือ สีม่วงขาวค่ะ
โรงเรียนบ้านบางเลน เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียนทั้งหมด 514 คนค่ะ
โรงเรียนเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษา ขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ค่ะ
โรงเรียนได้มีการปรับเปลี่ยนมาอย่างต่อเนื่อง พัฒนาก้าวไกลไปกับเทคโนโลยีต่างๆ
ด้วยการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามความสนใจของตนเอง จึงทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ค่ะ
ผลการดำเนินงานที่โดดเด่น ปีการศึกษา 2558 รางวัลเหรียญทองแดง ประเภทการขับร้องเพลงไทยลูกกรุงชาย การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ครั้งที่ 65 ปีการศึกษา 2559 รางวัลเหรียญเงิน ลำดับที่ 8 ประเภทการแข่งขันทางวิชาการ ปริศนาสร้างสรรค์วรรณคดีไทย การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ครั้งที่ 66 ปีการศึกษา 2560 รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันวาดภาพด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก โครงการปิ่นมาลาวิชาการ ณ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันทักษะภาษาจีน ประเภทขับร้องเพลงจีน และตอบคำถาม ณ โรงเรียนราชบริการนุเคราะห์ จังหวัดราชบุรี ปีการศึกษา 2562 รางวัลเหรียญทอง ลำดับที่ 9 การแข่งขันการสร้างการ์ตูนด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 รางวัลเหรียญทองแดง ลำดับที่ 42 การแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT คะแนนเต็ม 100 คะแนน ด้านคณิตศาสตร์ ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน O-NET รายวิชาภาษาไทย ค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับชาติ ระยะเวลา 5 ปี และโรงเรียนอนุบาลต้นแบบ รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย
โรงเรียนบ้านบางเลนรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับทุกท่านค่ะธรรมะสวัสดีค่ะ